ต่อไปนั่นคือรางวัล Cool Guy of the Year สองพันสิบสาม และศิลปินดารานักร้องสุดเท่ที่เข้ารอบ ห้า อันดับมีดังต่อไปนี้ รางวัล Cool Guy of the Year สองพันสิบสาม ผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงมีดังต่อไปนี้ Nadech Kugimiya จิรายุตั้งศรีสุข อธิพันธ์ ณ นาค ปรินทร์สุภารัตน์ สุกลวัฒน์คณารส โอ้โหกรีดกัน และต้องขอเรียนเชิญด้วยนะครับ ท่านต่อไปนะฮะ คุณนวลพันธ์ล่ำซำนะฮะ กรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทเมืองไทยประกันภัยนะครับ ให้เกียรติมามอบรางวัลขอเสียงปรบมือครับ
ค่ะแล้วก็นะคะเรียนเชิญน้องแฟร์การบูรณาไพศาลนะคะเป็นผู้เชิญรางวัลในรางวัลนี้นั่นเองค่ะ
อ่าโอ้วันนี้ท่านสวยงามมากนะครับ โอ้น้องแฟงนี่น่ารักนะ นี่ ดารารุ่นใหม่นะครับ และในมือของต้นซ่านะครับ รางวัล Cool Guy of the Year ในปีนี้อยู่ในมือของผมแล้วนะครับ รางวัล Cool Guy of the Year สองพันสิบสาม ในปีนี้ได้แก่ ใครดีครับ ใครดีครับ Nadech Kugimiya ครับ ยินดีด้วยครับ
แค่แค่เสียงกรี๊ดนี่ก็ท่วมฮอลเลยนะคะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ
ขอเชิญณเดชน์สักหน่อยหนึ่งนะครับ
ครับก็